สวัสดีจ้า มาเด้อจ้ะ มื้อนี้สาวสกลพาพี่น้องกินข้าวปุ้นเนาะ ข้าวปุ้นน้ำยากะทิจ้ะ ใส่ตีนไก่ ใส่เลือด แล้วก็ใส่ลูกชิ้นเนาะ สาวสกลไม่ได้ทำเองนะคะ วันนี้ซื้อจ้ะ <laughs> ซื้อคนในหมู่บ้านเขาทำเนาะ ก็เลยแบบ โอ้ เห็นแล้วก็คิดอยาก บ่ได้กินข้าวปุ้นนานแล้วจ้ะ นี่เส้นสดนะจ๊ะ ไม่ใช่เส้นแห้งเนาะ แล้วก็มีผัก เขาก็ให้ผักมาเยอะมาก ชุดนี้ 55 บาท คุ้มเนาะ <laughs> อาศัยว่าคนในหมู่บ้านด้วยกันแหละ เขาก็แบบทำแบ่งๆ กันกินอะไรอย่างเงี้ยนะ เพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่แบบ โอ้ มันได้เยอะมาก ดูสิ ตีนไก่ก็แบบต้มไปเปื่อยๆ เลย โอ้ ลืม ใส่พริกก่อนจ้ะ เนาะ บ้านเฮาต้องใส่พริกป่น ไม่ว่าไทยหรือลาว น้ำยากะทิหรือน้ำยาปลาร้า เราก็ต้องใส่พริก อุ้ย หอมพริกมาก ซดน้ำ น้ำกะทิเขานัวมาก อร่อย มาแล้วจ้ะ แซ่บๆ กับสาวสกลเด้อ อร่อยมาก นัว ใส่พริกป่นเข้าไปแล้วแบบ โอ้ สุดยอดเลย เลือดเขาก็นิ่มนะ รูดได้เลยอ่ะ เปื่อยมาก ตำบักหุ่งเนาะพี่น้อง มันจั่งกินมือ อันนี้ข้าวปุ้น สาวสกลถนัดกินช้อนส้อมมากกว่า เพราะว่าผักอะ มันจับบ่ถนัด มันจับบ่ติดนะ เฮาก็ต้องมีเส้นข้าวปุ้น มีผักนำ ถ้าใส่ซ้อนนะ มันจะ คำนึงมันจะมีทุกอย่าง แต่ถ้าเป็นตำบักหุ่งบ้านเฮาอะ ต้องใช้มือจ้ะ บ่ใช้มือมันบ่แซ่บ